สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ Wanida มาแกะเนื้อปูนะคะ นี่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อปูเนาะ อันนี้กล้ามมันนะคะ ดูความพยายามนะคะ นี่เปลือกแข็งมากนะคะ นี่กล้ามมันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมาดูอุปกรณ์ Wanida นะคะ ก็มีสากนะคะ <laughs> มีฉากมีส้อมนะคะ แล้วก็เขียงพลาสติกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยังมีเนื้อมันอีกนะคะ นี่ ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เนี่ย โอ้ย ความพยายามนะคะ ของคนเราเนาะ ที่จริงไม่ใช่พยายามอย่างนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาแกะแล้วก็ออกมาเอาเนื้ออีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์นะคะ มาดูเพื่อนๆ <laughs> มันไม่มีอันที่หนีบนะคะ Wanida ก็เอาสากเลยนะคะ เนื้อปู Wanida น่ากินไหมคะเนี่ย น่ากินอยู่นะเนี่ย เห็นไหม ดู อันนี้กล้ามมันทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย เจ็บมือไปหมดเลยนะคะ กว่าจะแกะได้เนาะ ทุบก็เละเกินนะคะ ค่อยๆทุบมันนะคะ เนี่ย <laughs> หัวเราะแล้วหัวเราะอีกนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาจจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้มันเนาะ เดี๋ยว Wanida จะแกะออกมาแล้วก็จะเอาทีละอันออกมานะคะ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ทีละอันนะคะ ออกมาแกะเนื้อเนาะ เดี๋ยวไปทำข้าวผัดทำซีฟู้ดได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สาก Wanida หนักนะคะ เนี่ย เห็นไหม อุปกรณ์นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีอุปกรณ์เพียบนะคะ สากเลยนะ <laughs> ดูหัวเรื่อมเลยนะคะ นี่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Kommer tak med 50 minutter.